สวัสดีค่ะ ฉันเคียวตี้เองค่ะ ยินดีต้อนรับชาวอะโทมี่ทุกท่านนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสินค้าใหม่ของอะโทมี่ทุกชิ้น ฉันจะเป็นคนนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ และสินค้าตัวแรกที่ฉันจะนำเสนอวันนี้ก็คือ สุดยอดสินค้าของอะโทมี่ The เฟม นั่นเองค่ะ ทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นฉันเริ่มเลยนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันทีละข้อเลยนะคะว่า มันต่างกับสกินแคร์ Six System ของเดิมยังไง ดูตรงกล่องนี้นะคะ จะเห็นสโลแกนที่ว่า ความงามและชื่อเสียงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง สกินแคร์ Six System ที่เคยวางจำหน่าย รวมยอดจำหน่ายแบบแยกชิ้นมากถึง 67 ล้านชิ้น คงทราบกันแล้วใช่ไหมคะ และเราก็มีความมุ่งมั่นที่จะสานต่อ ความนิยม และชื่อเสียงของแบรนด์ต่อไป ความแตกต่างที่มองเห็นได้ทันทีก็คือ เราเปลี่ยนจาก 6 ชิ้นเป็นแบบ 5 ชิ้น ต่อให้มองแค่แวบเดียวก็จะดูออกทันทีว่าเซตใหม่จะดูหรูหราและมีระดับมากขึ้น และรูปทรงยังถูกเปลี่ยนจากแบบกลมเป็นแบบสามเหลี่ยมอีกด้วยค่ะ ในเซตของ The เฟม มี โทนเนอร์ eye cream essence โลชั่น และปิดท้ายด้วยครีมบำรุงผิวรวมทั้งหมด 5 ชิ้นค่ะ ชาวอะโทมี่ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้ว ดีไซน์ที่เป็นเส้นๆ แบบนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเซต Absolute ก็ถูกนำมาใช้กับเซต The เฟม ด้วย ทั้งหมดมี 5 ชิ้นใน 1 เซต แถมราคาก็น่าตกใจมากเลยค่ะ เพราะทั้งหมดนี้เพียงแค่ 3,100 บาทเท่านั้น เป็นอะไรที่ถูกและดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูแค่นี้ก็รู้สึกถึงความเรียบง่ายแล้วใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ฉันตกใจมากก็คือส่วนประกอบที่อยู่ในนี้ค่ะ เพราะเป็นสารเพิ่มความชุ่มชื้น 3 ชนิด และยังมีน้ำมันอีก 3 ชนิดรวมอยู่ในนี้ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ แต่ว่าต่อให้มันจะเป็นสารที่ดี แต่ถ้าใช้มากเกินไป มันจะทำร้ายผิวไหมนะ ตอนแรกฉันแอบกังวลเรื่องนี้อยู่ แต่พอฉันได้ยินเรื่องนี้ ฉันก็เลิกกังวลไปเลยค่ะ และเรื่องที่ว่าก็คือ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ผ่านการทดสอบด้านผิวหนังจากสถาบันเยอรมันเดอร์มาเทสว่าไม่ระคายเคืองผิว ระดับยอดเยี่ยม ทุกท่านคะ คุณสมบัติดีขนาดนี้ ถือว่าเป็นระดับเทพเลยนะคะเนี่ย ทั้งมีประสิทธิภาพในการซึมซาบสู่ผิวอย่างดีเยี่ยม และยังอุดมไปด้วยสารให้ความชุ่มชื้นสูงอีกด้วย และยิ่งใช้ The เฟม ควบคู่กับมาสก์ของอะโทมี่ก็ยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนจะเริ่มใช้สกินแคร์เซตนี้ ฉันได้ล้างหน้า มาเรียบร้อยแล้วค่ะ คนเดียวกับเมื่อกี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่โทนเนอร์นะคะ ถ้าเทียบกับโทนเนอร์ที่เป็นแบบ water base ขวดนี้จะค่อนข้างหนืดและรู้สึกสดชื่นกว่า ขวดนี้ฉันยังไม่ได้เอาไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะ แต่ว่ามันกลับช่วยลบอุณหภูมิของผิวได้ และรู้สึกชุ่มชื้นมากเลยค่ะ ถ้าดูที่ด้านหลังกระปุก มันจะมีเขียนไว้ว่าช่วยลดเลือนริ้วรอย เราจะต้องใช้ eye cream ที่เขียนไว้ว่าช่วยลดเลือนริ้วรอย มันถึงจะให้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ค่ะ ส่วนกระปุกนี้มีขนาด 40 มิลลิกรัม แต่ราคาของมันแค่กระปุกละ 650 บาท กระปุกนี้มีชื่อเล่นด้วยนะคะ ครีมทาแหลก เราสามารถทาได้ทั้งบริเวณรอบดวงตา หรือแม้แต่ร่องแก้ม ตรงคอ ตรงคาง ทาให้แหลกเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะไม่แพงไงคะ ขวดนี้จะข้นกว่าโทนเนอร์นิดนึงนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเนื้อครีมที่มีความเข้มข้นสูง ขนาดทายังไม่ถึง 3 ขั้นตอนดี แต่ก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ ความรู้สึกโดยรวมก็คือรู้สึกชุ่มชื้น และสดชื่นมากเลยค่ะ หลังจากทาเสร็จก็รู้สึกว่าผิวเนียนนุ่มมาก แค่ได้ยินเสียงเปิดขวด ปุ้ง ก็ฟินแล้วค่ะ สำหรับโลชั่นนะคะ สีของมันจะเหมือนน้ำนม แล้วก็ทาง่าย เนื้อเนียนนุ่ม ให้ความรู้สึกเบากว่า eye cream หรือ essence นิดนึงค่ะ และกระปุกสุดท้ายก็คือครีมบำรุงผิวนั่นเองค่ะ ถ้าให้เทียบกับครีมยี่ห้ออื่นที่ฉันเคยใช้ ฉันรู้สึกว่าครีมกระปุกนี้เหมือนมันมีความเข้มข้นกว่าค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าอย่างที่คิดเลยนะคะ มันทั้งสดชื่นแล้วก็เบาหน้ามาก ฉันคิดว่านอกจากจะทาตอนกลางคืนแล้ว จะทาตอนเช้าก่อนแต่งหน้า ก็น่าจะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีเหมือนกันค่ะ ทุกท่าน เห็นมือฉันไหมคะ ข้างที่ทาแล้วดูชุ่มชื้นมาก แล้วก็ดูเปล่งประกายด้วยค่ะ ครีมที่เคลือบลงบนผิวเวลาสัมผัสจะรู้สึกนุ่มลื่น จนรู้สึกอยากถูไปเรื่อยๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ ตอนนี้ฉันได้ทาครบทั้ง 5 ชิ้นไปแล้ว ถ้าให้ฉันให้ดาวจากความง่ายในการเกลี่ย ความชุ่มชื้น ความรู้สึกระหว่างที่ใช้ ประสิทธิภาพ และความคุ้มค่าแล้วก็ 5 ดาวไปเลย ต้องขอชมจริงๆค่ะ เวลาเกลี่ยครีมเกลี่ยได้ง่ายและเรียบเนียนด้วย และรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นที่ออกมาจากผิวภายใน รู้สึกชุ่มชื้นมากเลยค่ะ แม้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องใช้หลายขั้นตอน แต่กลับไม่มันเยิ้มและไม่หนักหน้าเลยค่ะ ฉันคิดว่าผลิตภัณฑ์เซตนี้ใช้ได้ทั้งคนผิวมันและคนผิวแห้งค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ฉันขอจบการรีวิว The เฟม ของ Healthy ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฉันขอเอากลับบ้านได้ไหมคะ แม่ของฉันกังวลเรื่องริ้วรอยมากเลยค่ะ มันดีมากเลยนะคะเนี่ย ทาง่ายทาลื่น โอ้เลิศมาก แม่บอกว่าผิวดูมีออร่ามากเลยค่ะ ของเขาดีจริงๆนะคะเนี่ย ดีมากเลย เกลี่ยง่ายจริงอะไรจริง อยากได้เลยเนี่ย